แบบตื่นนอนมาแล้วปกติบ่นางบ่
โดย
แต่เก่านี่ตื่นนอนมาแล้วเมื่อยบ่
โดย
สีหน้าเพิ่นก็สิชืดๆ เลย
มื้อนี้บ่
อันแต่เก่า
โอ้ แต่เก่าน่ะบ่
โดย เพิ่น โอ้ เวลาเพิ่นเมื่อย
เวลาเมื่อยหน้าซีดหน้าเหลืองไปเลยบ่
โดย อันนี้ฮะสดใส
เอ้า ชื่น แม่นบ่ โดย โอ้ คนมันอันนั้นแหละ คะแนนอย่าฟ้าวไปขุดจอกๆ แจ๊กๆ เด้ออีหล่าเด้อ โดย ตื่นนอนมาได้เซาะใส อาบน้ำอาบใน
แล้วคือเช้านี่ก็อยากลงไปหานำแม่
<laughs>
อยู่บ่เป็นเพิ่นว่า
อยู่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ สาวบุญก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะ โดยมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวบุญก็หลังจากมาจากทางเฮือนน้องไอเดียเนาะ ไปกินหมูกระเทาะกระทะมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะมาหาทางน้องเข็มสะก่อน บัดนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ อาการของเพิ่นหลังจากกินหืดกินยา มื้อวานนี่ว่าเมื่อยอยู่ แต่หาได้กินยาแล้วก็อยากนอนว่าซั่นเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่เป็นหยัง อยากนอนเฮาก็นอนพักผ่อน หลังจากตื่นนอนขึ้นมาเฮาก็อาบน้ำอาบใน มันอาจสิมีแฮงขึ้นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาฮอดแล้วมื้อนี้เนาะ สาวบุญก็สิมาหาทางน้องเพิ่นคือเก่า แล้วก็สิมาบอกให้ทางเพิ่นฮู้นำอีกพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาบอกไปมื้อวานนี่ก็ย้านทางแม่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ เรื่องค่าหืดค่ายา แล้วเฮาก็สิมาบอกเพิ่นไว้นำว่า ถ้าว่าเพิ่นคิดอุกใจนะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิออกไปหาม่านหาหมอ เพราะว่ารถลาเพิ่นก็บ่มี เฮาก็สิมาบอกเพิ่นว่าเฮาทางผู้ใหญ่เพิ่นสิรับผิดชอบเองว่าซั่นเนาะ ถ้าว่าเรื่องค่าหืดค่ายาอะไรพี่น้อง ถ้าว่าอยากได้หยังขาดบ่พอหยังก็เพิ่นก็บอกแจ้งไปทางเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิซอยทางน้องเข็มส่ำที่เพิ่นซอยได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ดีใจนำทางน้องเข็มเนาะ ที่มีผู้ใหญ่มองเห็น แล้วก็ยื่นมือเข้ามาซอย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นบ่ได้ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามดอกพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ฮู้ว่าทางเพิ่นมีใจบุญใจศรัทธา ใจบุญใจกุศล พี่น้องอยากซอยเหลือทางน้องเข็มเนาะ เพิ่นก็ให้ทางสาวบุญเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่ไว้วางใจ ก็ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เนาะ โดยสำหรับบัดนี้พี่น้องได้เวลา ก็เฮาสิพาพี่พาน้องไปหาทางน้องเข็มเพิ่น ไปอธิบายให้เพิ่นฟังใหม่ แล้วก็ไปถามเรื่องกินหืดกินยาเนาะ หลังจากกินยามาหั้นมานี่ก็ได้ประมาณ 2 มื้อพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องเข็มสะก่อน มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาทางเฮือนน้องเข็มเนาะ เป็นจั่งใดเด้ นอนอยู่บ่หรือว่าจั่งใด เอาก็ได้ แต่ผู้เราปลูกมักอึอยู่ตามป่าตามดง โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดห้างลิ้นพี่ ลงมาแต่พี่แหละเพิ่นก็ได้ ไหลลงน้ำไปไว้ใส่อยู่อ่าง ไปทางใดเด้ผู้ ลูกสาวข่อย ลูกสาวเข็ม โอ้ อากาศร้อนแท้ คือบ่ลงมาเล่นตารางเนาะ โดยสบายดี บ้า
สบายดี
สวัสดีลูก
เอ้ยนั่ง
โดย แต่อีหล่ายับมาทางแม่เจ้าพี่ก็ได้ลูก โดยมันมืดเนาะ อยากคึมๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่สุดซื้อเมื่อวานนี่บ่ ใส่สุดซื้อมาฝากคนเมื่อวานนั่นแหละ ปิดไมค์ดู โดยให้คอเสือนะ เตอมานี่ ฮ้อนบ่ <laughs> เป็นจังได๋อีหล่ะฮะ
ไคแหน่แล้วมื้อนี้
กิน มื้อนี้บ่ได้เมื่อยบ่มื้อนี้
โดย
โอ้ นี่หน้าตาก็เสาะใสขึ้นเป็นได้เสื้อใส่พอดีบ่
โดย
มักอยู่บ่นี่
มา
<laughs> โอ้โหซื้อมาให้เพิ่นหลายโตเมื่อวานนี่ผู้โอ้ส่งไผสิห้อยไว้เทิงหัวอีหล่ะพี่ส่งห้อยไว้ทางลุ่มพี่ เสื้อใครอยู่เสื้อส่งห้อยไว้ทางลุ่มเด้อ
โดย
บัดแลเสื้อเอาไว้ทางต่ำไอ้ส่งเอาไว้ทางต่ำเพิ่นน่ะเสื้อเอาไว้ทางสูงเพิ่นน่ะ
เลย
โดย ผู้น้อยนี่เด้เฮือแต่เฮือแตน บ่ได้ไปน้ำพ่อบ่เจ้ามื้อนี้ หึ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปกินบ่แล้วบ่หมูกระทะน่ะ ฮะ
โดยแล้ว
โดย
กินเป็นอยู่บ่เจ้าก็ได้
กินเป็น
กินเป็น <laughs> กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกินน้ำกับไข่
กินข้าวกับไข่น้องเข็มได้สากินกับหยังลูก
กับไข่ค่ะ
กินกับไข่คือกันเฮ็ดได้กิน
ต้ม
โอ้ต้มไข่บ่
เลยต้มไข่ให้เพิ่นกิน
โดย เป็นจังไดแม่ก็บ่ได้ที่ได้นอนหลับอยู่บ่คืนนี้
เลย โดยก็บ่คิดหลายก็บ่ได้คิดหลายคิด
อ๋อ ก็บ่คิดหลายบ่โอ้มื้อนี้มีผู้ใดมาเยี่ยมมายามแน่มื้อนี้
เลย มี
สาวมุกดา
มีแต่สาวมุกดาบ่
โดย
เลย
โดยบ่ได้มีไผบ่น้องน่ะ
บ่
เลย
โอ้เพราะว่าทั้งอาการของน้องเพิ่นก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไข้กว่าแต่ก่อนเนาะล่ะเนาะ
เลย
โดย
กินยาตามที่หมอเพิ่นบอกนั่นแหละเฮาอยากนอนก็นอนเพราะว่าเป็นจังใดก็บ่ต้องคิดหยังหลายมี FC หลายคนหรือว่าทาง เพิ่นก็เป็นคือกันเพิ่นน่ะกินหืดกินยาไปก็เซาบ่ต้องคิดหนักหยังหลายดอกเพิ่นน่ะ
เลย
มีแต่ให้ทางน้องเพิ่นอย่าฟ้าวเฮ็ดเวียกหนักหลาย แล้วก็อย่าฟ้าวคิดอยากไปหาเงินได้เด้อ
เลย
โดย
บ่ต้องไปดอกใหญ่ก่อนใหญ่กว่านี้ให้พยาธิดีเซาก่อนจั่งไป
เลย
ไปช่วงนี้โอ้บ่ไหวเด้เจ้า ก็บ่เป็นหยังดอก อยู่ไปจะได้มีกับหมู่ก็ดีคือกันเด้ คนอื่นเขาก็ดี อ่ะ มื้อนี้ซื้อนมมาฝากเด้อล่ะเด้อ
ຂອບໃຈເດີ
เด้อ กินได้อยู่บ่นมเปรี้ยว ยันว่ากินนมมันนั่น มื้อนี้ซื้อนมเปรี้ยวมาฝากมื้อนี้ เคยกินอยู่บ่นมเปรี้ยว
ເຄີຍຢູ່.
แช่ตู้เย็นไว้เด้อ กินนมเปรี้ยวนี่แล้วมันจั่งຊື່นปาก
ໂດຍ.
กินข้าวอยู่นี่บ่ได้วินหัววินหยังติ
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ວິນ.
ตื่นนอนมาแล้วสดชื่นบ่
ໂດຍ.
ตื่นนอนมาแล้วก็อาบน้ำ กะกลางเวียงกลางเว็นแล้วก็อาบน้ำ มันจั่งมีเหื่อมีแฮง
ໂດຍ ອາບນ້ຳກິນເຂົ້າກິນຢາແລ້ວ.
ໂດຍ กินยาตามหมอบอกหั้นเซาอยู่ดอกเพิ่นว่า ໂດຍ บ่เป็นหยัง หลายคู่หลายคนก็เป็น เพิ่นว่าบ่ต้องตกมกตกใจ มีแต่ของน้องเพิ่นอาจสิแบบเป็นคือเป็นแบบไทรอยด์กินเลือดเนาะ คือเพิ่นเว้าเนาะ คือภาษาลาวบ้านเฮาก็คอกินเลือดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เฮ็ดให้น้องเมื่อยก็ได้ บ่ต้องคิดหยังหลาย มีแต่ฮอดมื้อยาเบิดแหละ บ่ต้องคิด คันมีหยังก็ให้เจ้าโทรหาเด้อ โทรหาข้อย แล้วข้อยก็สิสื่อสารหาทางผู้ใหญ่เพิ่นเอง
ໂດຍ.
คันว่าฮอดมื้อเอายาแล้วข้อยก็สิมาเอาน้องพาไปเอง
ໂດຍ.
โดย ข้อยสิแบบทางผู้ใหญ่เพิ่นสิรับแบบส่งค่ายาให้น้องว่าซั่นซะ จนกว่าน้องเพิ่นสิดี
ໂດຍ ສາ
ໂດຍ เพิ่นสิเป็นผู้ออกค่ายาให้จนว่าน้องเพิ่นอาการดีขึ้นนั่นแหละ แบบ
ໂດຍ.
จนหันแฮงว่าซั่นซะ เพิ่นทางหมอเพิ่นก็แนะนำว่าให้กินยาอยู่ 18 เดือน
ໂດຍ.
เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่หาเฮาก็กินไปเรื่อยๆ หั้นแหละ แต่ว่าอาการของน้องอาจสิ ช่วงนี้ก็ยังสินั่นอยู่ แต่ว่าต่อไปก็อาจสิดีขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ
ໂດຍ.
เฮากินยาตามหมอเพิ่นบอกเด้อ อีหล่าเด้อ
ໂດຍ.
บ่ให้ลืมกินยา
ໂດຍ.
กินยาแล้วก็กินน้ำตามหลายๆ เพิ่นว่า ทางเพิ่นว่าบ่ต้องคิดหยังหลาย เพิ่นบอกมา มีหยังก็ให้โทรหาข้อย คันว่าอยากได้อันนั้นอันนี้บ่ ขาดเขินหยังบ่ ก็โทรบอกเด้อ
ໂດຍ.
แบบข้าวน้ำเบิดบ่ซั่น ถ้าว่าบ่มีทีมงานยูทูบเฮามาก็โทรไปหาข้อยได้เด้อ ข้อยสิบอกทางผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นสิรับเบิ่งน้องจนกว่าพยาธิของน้องสิดี เพิ่นว่า
ໂດຍ.
สิแบบครบอันกินยาที่หมอเพิ่นบอกมาหั้นแหละ เพิ่นก็สิซอยส่ำเพิ่นซอยได้ว่าซั่นซะ
ໂດຍ ໂດຍ.
โดย
ສາທຸ ເພິ່ນຊ່ອຍ.
โดย นั่นแหละ เพิ่นก็บ่ต้องให้คิดหลาย อีหล่าก็บ่ต้องคิดว่าจะไปหาเงินมาปัวเจ้าของดอก
ໂດຍ.
ให้หันแฮงก่อน ให้ดีให้เซาก่อน คันอยากนั่นก็ได้ อยากไปทางใดก็ตอนนี้พยาธิเฮายังบ่ดี
ໂດຍ.
มีแต่ มีแต่อันอยู่กินหื้อกินยาตามหมอเพิ่นบอก นอนกลางมุ้งเลยฮื้อเลยบ่ ตื่นนอนมานี่
โดยตื่นมาแล้วก็แม่น
แม่นใครอีดอกอีหล่าก็ได้นอนเสื่อได้เด้บ่เจ็บกระโตบ่เด้
โดย
<laughs> สีเสื้อก็คือคนแล้วเนาะ <laughs> ทางคนซื้อมาให้ก็ได้ ว่าพุ่นน่ะเพิ่นผู้น้อยเหือแตกแล้วว่าซั่น เปิดพัดลมพะย้านว่าเสียงรบกวนว่าซั่นผู้พ่อไปเวียกอีกแล้วบ่
โดย
ไปเวียกไปงานเราก็ได้ตื่นนอนมาแล้วไปโลด ผู้นี้เด้ยังกินนมอยู่บ่เซาซะเด้อเจ้าบัดนี้ ใหญ่เป็นสาวเลย เด้อได้ยินบ่เว้าฮะ
โดยโดย
บ่ต้องกินเด้อมื้อนี้อย่าเลยเด้อใหญ่เลยเด้อ โดยซื่อๆว่าจ้านี่กินนมน้ำเอื้อยนี่เด้อเซากินนมแม่เด้อบ่มีน้ำดอก มีน้ำอยู่บ่ซะ <laughs> มีบ่โอ้เจ้า
อยู่ดีๆ
เซากินเด้อนางเด้อบัดนี้เด้อ ตัวอย่าตัวใด ค่ะฮะบ่ได้กินจักมื้อเลย กินบ่คืนนี่ บ่ฮู้เอ้า เซากินเด้อบัดนี้ใหญ่เด้อมื้ออื่นนี่สิมาถามใหม่อีกว่ายังกินนมบ่ คันว่ายังกินนมนี่บ่ซื้อนมมาฝากเด้ <laughs> ลูกสาวเพิ่นมื้อนี้เล็บมือดำแท้น่ะบ่ตัดเล็บมือเป็นพยาธิเด้น่ะ
ไปหลิ้นไปชวนน้ำพ่อไปเกาไปขูดไปลกหญ้าอะไร
น่ะเล็บมือเป็นพยาธิเด้อตัดถิ่มเด้ออีนางเด้อเล็บมือดำเด้อ บ่ได้เมื่อเล่นบ้านบ่บ่ได้เข้าบ้านบ่
บ่ บ่ได้เข้าเมือ
นั่นว่าเมื่อเฮือนเมื่อซานเมื่อเยี่ยมเฮือนจะลมอุ้มไปเบิดแล้วบ่จัก
อยากเมืออยู่
<laughs> อยากเมื่ออยู่ติ
อยากเมือเยี่ยมเบิ่งอยู่ แต่ยังนั่นยังคาเพิ่น ให้เพิ่นแข็งแรง
ฟังเบิ่งอาการของน้องก่อน
โดยให้เพิ่นแข็งแรงก่อน
มีแต่จะฟ้าวให้เราเฮ็ดเวียกหนักเวียกหยังหั้นแหละอย่าไปฟ้าวลงไปขับรถต๊อกๆแต๊กๆเด้
โดย
ที่เพิ่นมาช่วงเมื่อยแฮงนี่ ตอนใด
ช่วงเมื่อยแฮงแต่เดือนหลังนี่พุ่น
ป้าเจ้าก็ปะจนโดนมื้อนี้ลูกเมื่อยก็บ่พาไปกวดเนาะเจ้าก็ได้
ก็ว่าลูกเป็นหัวใจ ย้านลูกเป็นหัวใจนั่นน่ะซื้อแต่ยานั่นแหละมาให้กินก็บ่มีเงินไปกวด
เราต้องเป็นหยังเราก็ต้องกวดเบิ่งซะก่อนซั้นเราสิซื้อยา
บ่มีพอไปกวดหั้นนะ เราต้องเอายามาให้กินว่าพอทุเลา
แนวใดก็สุขภาพแหล้วมาก่อนเป็นจั่งใดก็
โดย
มีแต่แล่นไปหาหมอโลดแหล้ว บ่มีก็แล่นหาโลดแหล้วช่วงลูกเป็นโอ๊ยบ่นั่นบัดนี้อย่าปะให้ลูกนั่นเด้ลูกกำลังสิใหญ่ เป็นแสะเป็นสาว
โดย
อีตนน้องเพิ่นหั้นแหละ บัดพยาธิดีพยาธิเซาแล้วก็จั่งไปหาเงินหาคำ อยากไปก็หาอยู่ไสก็ได้ดอกเงิน
โดย
คันเฮาดุเฮาหมั่น คะแนนเฮาเป็นเด็กดีเป็นคนดี
โดย
โดย ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาก็เฮาก็รู้จักขอบบุญขอบคุณเพิ่นและเป็นเด็กดีบ่ทำให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นผิดหวัง มีหยังก็ได้ เป็นไดล่ะ หึ <laughs> บ่ป้าบุญในเหือเพิ่นน่ะ
เหือหลาย
บ่ คือเหือหลายแท้เจ้า ทางผู้พ่อเพิ่นก็ไปตลอดเลย คือว่าสิย้ายก็ตอบบ่ได้ย้ายง่ายบ่บัดนี้
บ่ได้ย้ายมันเอาไปบ่ได้ผู้เดียว
อ๋อ ให้แม่มานอนนำบัดนี้
โดยลงมานอนนำเพิ่น
ให้ลงมานอนนำลูกคันบ่ย้ายคันย้ายก็ เอาแบบคันย้ายก็มัน
คันย้ายมันต้องได้ม้างก่อน
มากนะก็ไปเฮ็ดต่อเกยลงเอา
โดย
เฮ็ดต่อกระเติบลงเด้เฮ็ดต่ำๆเอา
โดย
ต้องเฮ็ดกระตับเอาเสามันก็ เอาจัก สองเสาฮะออกไปทางผู้หาเราหาเสาได้เราต่อเป็นอยู่บ่เราเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดหยัง
เราเฮ็ดได้บ่อันนี้เราเฮ็ดเองนะว่ะ
เสา โดยเฮ็ดเอง
สมมุติเสาออกไปสองเสาหั้นก็ตอกคางมันอยู่ต่ำๆหั่น ก็เฮ็ดฮ้านอัน หาคันอยากต่อก็คันเจ้าสิดุเที่ยวลงมานอนนำก็สิเป็นหยังนอนนำลูกนี่ก็ได้
โดย โดย
ผู้นี้ได้สาลงมานอนนำบ่เจ้า
เพิ่นนอนหลับแล้วลักลงมา
เย้ บ่ได้กินนมจ้ะแม่นอนหลับเพิ่นนอนหลับแล้วเราลักลงมาบัดนี้ ไปนอนนำพ่อเจ้าบัดนี้เฮ้ บ่ได้กินนมบัดนี้เพิ่นลักลงนอนมานอนปะ มานอนนำเอื้อยเอื้อยนอนผู้เดียว เอ้บ่ ว้าคือฝนสิตกเนาะ
จักว่าฝนสิตกบ่จ๊ะ
โดย นี่พัดลมก็ได้ซ้ำสิเปิดจนหนาวพุ่นแหละ เฮาก็แวะมาเยี่ยมมาคอยแหล้วไปๆมาๆ ก็ดีใจนำแลคันว่าน้องเพิ่นมื้อนี้บ่ได้เมื่อยเลยตินาง
บ่
แบบตื่นมาแหละแบบสดชื่นเลยแม่นบ่
โดย
โอ้เห็นบ่ยาถือได้นี่
โดย โดย
เดี๋ยวเฮาไปเอาบัดนี้เพิ่นอาจสิลดลงมีแต่เฮาไปกวดเบิ่งว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ
โดย โดย
ไปกวดคืนอีกกินยาต่ออีก
เฮ็ดแล้ว ฝนสิตก
แบบตื่นนอนมาแล้วปกติบ่นางบ่
โดย
แต่เก่านี่ตื่นนอนมาแล้วเมื่อยบ่
โดย
สีหน้าเพิ่นก็สิชืดๆแล้วล่ะซีด
มื้อนี้บ่
อันแต่เก่าอะ
โอ้แต่เก่าน่ะบ่
โดยเพิ่นเวลาเพิ่นเมื่อย้นะ
โอ เวลาเมื่อยหน้าซีดหน้าเหลืองไปเลยบ่
โดย อันนี้ฮะ สดใส
เอ้า
ชื่น
แม่นบ่โอ้คนมันอันนั้นแหละคะแนนอย่าฟ้าวไปขุดจอกๆแจ๊กๆเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
โดย
ตื่นนอนมาได้เซาะใสอาบน้ำอาบใน
แต่ขุดแล้วคือเช้านี่ก็อยากลงไปหานำแม่อยู่บ่เป็นเพิ่นว่า
<laughs> <laughs> อยู่ซะก่อนได้เฮ็ดอยู่ดอก ให้ปกติก่อนจักหน่อยให้กินยาเบิดจักชุดหนึ่งก่อน กินยาเบิดจักชุดหนึ่งอาการมันดีกับ
โดย
ทุกคนเพิ่นก็เป็นหลายผู้หลายคนเพิ่นก็กินยาคือกัน
โดย
มี FC อยู่ต่างประเทศกับลูกสาวเพิ่นก็เป็นเนาะทางเอื้อยอันเพิ่นก็โทรมาคุยนำมื้อเช้านี่
โดย
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นก็ดีเพิ่นน่ะ
โดย
ลูกสาวเพิ่นน่ะ เพิ่นโทรมาเล่นนำอยู่ว่าบอกทางอันแม่น้องเข็มเด้อว่าบ่ต้องอันอุกใจดอกเซาอยู่ดอกเพิ่นว่าบ่ต้องคิดหยังเพิ่นว่า
โดย
เฮ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอันนี้บ่เฮ็ดหยังจบแบบอยู่อันนี้ฮะ
ฮ้อน
ไปหาอาบน้ำไปเจ้าคันฮ้อน หาอาบน้ำเด้อ
บ่เฮ็ดเลย
ไปบ่เมื่ออยู่นำข่อยข่อยบ่มีลูกสาว เมื่อบ่
ไปว่า
หึ ข่อยบ่มีลูกสาวเด้ บ่
ขนมหลายไปว่า
ลูกผู้นี้คือแม่เนาะลูกเจ้าผู้นี้
เลย
ผู้นั้นน่ะจากอันหน้าสีนั่นจะคล้ายๆพ่อ ผู้นี้ ลูกชายลูกหยังบ่ได้มาใกล้เลยบ่
ยังบ่ได้มา
โดนๆแล้วบ่เพิ่นจึงมาเทื่อหนึ่ง
โดยโดนๆจังมาเทื่อนึง เทื่อกับปีหนึ่งเทื่อนึง บ่ได้มาเยี่ยม
ก็อยู่ไกลเนาะ
เลย
โอ้ก็มาข่อยก็ได้ มาเล่นว่าโอ้โตหาวนอนบ่นี่ข่อยก็นอนน้อยๆได้แต่ละมื้อมื้อละ 3-4 ชั่วโมง นอนน้อยคือกัน พักผ่อน มีแต่ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องเข็มนี่เด้อเนาะให้เพิ่นสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้น้องเข็ม ติดตามเบิ่งอาการน้องเข็มว่าทางน้องเข็มมีอาการเพิ่นสิแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็
อืม
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้กำลังใจเพิ่น ให้กำลังใจสะบุญนำเพื่อสิเฮ็ดคลิปต่อไปเฮาก็ได้ มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่น บางเทื่อเฮาอาจสิบ่ได้มาคุมื้อก็มีเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาก็ถ้าบ่ได้มาก็สิโทรถามอาการเอา
โดย
บางเทื่อมันไปหลายที่หลายทางย้านมาบ่ฮอดบ่ถึงเนาะทางอาการของน้องเพิ่นก็ดีขึ้นเฮาก็ดีใจนำเพิ่นหั้นนะ
โดย โดย
โดยมีแต่ว่า กินยาตามหมอเพิ่นสั่งตามเวลาถ้าว่ามีหยังก็โทรเมื่อหาเด้อ
โดย
โดยเนาะมื้อนี้ก็สิแวะเวียนมาเยี่ยมส่ำนี้แหล้วข้อยก็ได้มีแต่รักษาสุขภาพตัวเองเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปคนเฮา ทุกคนก็เป็นพยาธิกับทุกคนบ่มีไผบ่เป็น แต่ว่าเป็นบ่คือกันผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่งผู้หนึ่งเป็นแนวสองเนาะ
โดย โดย
โดยก็ฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งฝากพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจน้องเข็มบัดนี้ข่อยสิลาเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย
สบายดี
โดยอ้ายอีหล่า
หนบได้ไหมล่ะ
โดย
สบายดี
หนบได้ไหมล่ะ
โดย สบายดีลูก
สบายดีล่ะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งประเทศไทยทั้ง
ทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศที่เพิ่นออกค่าหืดค่ายาให้
ที่ต่างประเทศก็ได้ที่ออกค่ายาให้ ครอบครัวของพวกลูกก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่ดีมีสุข ให้สุขภาพเข้มแข็ง ต่อไปนี่ก็ให้ บ่ให้มีหยังมา ให้บ่ให้มาผ่านมารบ่ให้มาเบียดให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ออกค่ายมค่ายาให้น้องเข็มก็ได้ ผู้ข้าก็สิดีใจหลายแล้วบัดนี้สินอนหลับทุกคืนตะกี้ก็คิดหลายคิดนำน้องเข็ม
โดย
จักสิไปหาเงินมาทางใดสิมาต่อยมต่อยาให้เพิ่น แต่บัดนี้ก็ดีใจที่แม่อัน
ทางผู้ใหญ่ใจดีโดย
ที่สาวบุญมาบอกก็ ขอบมุกขอบใจที่สาวบุญก็ได้ให้ที่เป็นสะพานบุญให้พวก น้องนี่พวกเอื้อยนี่ก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งคือกัน
โดย โดยโดย
เดินทางให้ปลอดภัยให้มีแต่ผู้ฮักผู้แพงเด้อสาธุ
โดยนะก็คือกันเด้อทางน้องเข็มกับแม่บุญให้กำลังใจเด้อล่ะเด้อ
โดย
มีแต่พากันสู้ต่อไปบัดนี้บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะคิดว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นออกค่าหืดค่ายาถ้าว่าฮอดมื้อยาเบิดก็เฮาสิเป็นผู้ไปต่อยาให้เด้อ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้อโตก็ได้
เพิ่นก็สิช่วยไปจนกว่าเพิ่นช่วยได้เฮาก็ช่วยส่ำเฮาช่วยได้เบิดความสามารถของเฮาเด้ออีหล่าเด้อ
โดย ขอบบุญ
โดย
สู้ๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณเพิ่นได้อขอบบุญขอบคุณ
โดย ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ออกค่าหืดค่ายาให้ลูกกะ ลูกกะ ดีใจแล้วสิมีโอกาสได้เซาก็ดีใจหลายคิดว่าสิบ่ได้มีแรงคือหมู่แล้ว ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่บุญก็คือกันเด้อให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ
โดย โดย โดยเนาะน้องเข็มก็ขอให้เป็นคนดีเด้อลูกเด้อเป็นเด็กดีมีความกตัญญู
โดย
ฮัก แพงแม่ซอยพ่อซอยแม่ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดไว้ให้พยาธิเฮาหายแล้วจังค่อยเฮ็ดเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยเป็นคนดีต่อไปผู้ใหญ่เพิ่นจังสิได้เบิ่งได้แยงเจ้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยไปแล้ววันนี้สบายดี
สบายดี
สบายดี
นบเบิ่งลูก
โดย <laughs> เพิ่นน้อย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ จบไปแล้วได้มาบอกทางน้องเข็มแล้วก็บอกแม่เพิ่นเนาะบ่ให้คิดหลายเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค่าหืดค่ายาเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นสิรับผิดชอบเองถ้าว่าฮอดมื้อฮอดยามหมอเพิ่นให้ไปเอายาเฮาก็สิเป็นผู้พาไปเอาน้องไปเอาเองก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเนาะที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อคิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจ้าเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งโฆษณาให้สาวบุญนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวบุญแน่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี